Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของเราที่เต็มไปด้วยทุกการอัปเดตสมาร์ทโฟนแบบลับเฉพาะที่คุณจะไม่ค่อยได้ยินที่ไหน วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปดูสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตาอยู่ และเป็นรุ่นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นก็คือ vivo วี ยี่สิบแปด Pro สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่น ความล้ำสมัยของกล้องและฟีเจอร์ที่หลายคนคาดไม่ถึงผมมาจะเล่าทุกมุมความลับที่คุณควรรู้ก่อนซื้อแบบจัดเต็ม สิ่งแรกที่รู้สึกทันทีที่ได้จับ vivo วี ยี่สิบแปด Pro คือความบางเบาและดีไซน์ที่ดูพรีเมียมกว่าราคา ด้วยฝาหลังที่ไล่เฉดสีสวยงามและทำให้มือถือรุ่นนี้เป็นเหมือนชิ้นงานศิลปะในมือมากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป ตัวเครื่องโค้งแบบ สาม ดี ที่จับแล้วรู้สึกนุ่มมือไม่ลื่นง่าย และให้ความรู้สึกมั่นคง แม้ใช้ด้วยมือเดียวก็ยังรู้สึกสะดวก ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ vivo ตั้งใจพัฒนาเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้งานที่เน้นความคล่องตัว หน้าจอของ vivo วี ยี่สิบแปด Pro เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เพราะมาพร้อมจอ AMOLED ที่มีความสว่างสีสดและให้ความรู้สึกเหมือนนภาพลอยออกมาจากหน้าจอ เวลาเลื่อนดูก็ลื่นไหลอย่างมากเพราะมี refresh rate สูง ทำให้เวลาใช้งานโซเชียล ดูหนังหรือเล่นเกมรู้สึกเต็มอารมณ์และสมจริงกว่ารุ่นก่อนๆนอกจากนี้ขอบจอยังบางเฉียบทำให้มือถือดูแพงและดูมีระดับขึ้นอีกขั้น ในส่วนของกล้อง vivo วี ยี่สิบแปด Pro คือจุดที่หลายคนจับตามองเพราะ vivo ใส่เทคโนโลยีใหม่ที่เป็นเหมือนอาวุธลับสำหรับสายถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสั่นที่ดีขึ้น การเก็บรายละเอียดในที่แสงน้อยที่แม่นยำขึ้น และโหมด Portrait ที่ให้โทนผิวสวยเป็นธรรมชาติแบบที่แทบไม่ต้องแก้ไขเพิ่ม หลังกล้องยังมาพร้อมความละเอียดสูงที่ช่วยให้ภาพคมชัดแม้ซูมเข้าไปลึกๆคุณจะรู้สึกได้เลยว่ากล้องของรุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อคนที่ชอบถ่ายภาพจริงๆทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ประสิทธิภาพของ vivo วี ยี่สิบแปด Pro ก็ไม่ธรรมดาด้วยชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่ให้พลังเร็วทันใจ เล่นเกมก็ลื่นสลับแอปก็เร็วและไม่มีอาการค้างให้เห็นระบบจัดการความร้อนดีขึ้นมาก แม้ใช้แบบหนักๆก็ยังคงเสถียรนอกจากนี้แรมและความจุภายในก็มีให้เลือกมากพอสำหรับคนทำงาน คนถ่ายรูปหรือคนที่ชอบเก็บไฟล์เยอะๆทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เต็มเร็วเหมือนรุ่นเล็กๆ ส่วนแบตเตอรี่ vivo วี ยี่สิบแปด Pro ถือว่าค่อนข้างประหยัดพลังงานและรองรับชาร์จเร็วที่ทำให้การชาร์จเต็มหนึ่งครั้งใช้เวลาไม่นาน คุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันแบบไม่ต้องพก power bank ติดตัวตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนต้องการมากในยุคที่ทุกคนใช้งานหนักขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งยังมีระบบ เอ ไอ ที่คอยปรับการใช้พลังงานให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้ใช้แบบอัตโนมัติ ทำให้แบตใช้ได้นานขึ้นแบบรู้สึกได้ สิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับ vivo วี ยี่สิบแปด Pro คือเรื่องของความนุ่มนวลของระบบ ทั้งการสัมผัสการเลื่อนหน้าจอและการตอบสนองต่างๆ ที่ให้ความรู้สึก smooth แบบต่อเนื่อง ทำให้เวลาใช้งานรู้สึกเหมือนกำลังใช้สมาร์ทโฟนระดับสูงกว่าราคาไปอีกขั้น ความลับเล็กๆ น้อยๆ อย่างระบบปรับแสงอัจฉริยะการประมวลผลภาพเบื้องหลัง และการเพิ่มฟีเจอร์รองรับผู้ใช้ที่หลากหลายทำให้รุ่นนี้ครบเครื่องในเกือบทุกด้าน ท้ายที่สุด vivo วี ยี่สิบแปด Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับทั้งสายถ่ายรูป สายโซเชียล สายเกม หรือคนที่ต้องการมือถือดีไซน์สวยใช้งานลื่นไหลในราคาเอื้อมถึง หากคุณกำลังมองหามือถือที่คุ้มค่าและมีความลับที่ซ่อนอยู่ในการใช้งานจริง รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามมาหาอยู่